สวัสดีค่ะ หมดแล้วหมดสักทีมะม่วงป้าชื่น จบแล้ว เหนื่อย มันกำลังบ่ายด้วยนะ เราก็จะรีบสอยให้หมดนะไอ้เนี้ยที่มันเป็นกระรอกเจาะเราก็จะไว้ต่างหากไอ้ที่เราสอยเราก็เอากองไว้ต่างหากเราจะไม่ปนกันใช่ไหมนี่ก็เป็นสวนตรงหน้าบ้านนะนี่ได้กล้วยหักมุกอีกเครือหนึ่งสุกอีก เครือใหญ่มากเลยลูกเขาจะดำๆอย่างนี้นะเพราะเขาจะอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเนาะแต่ว่าลูกใหญ่เครือใหญ่มากเลย ใครเห็นก็ร้องโอ้โหเลยเนี่ยจบแล้วไม่มีแล้วบนต้นเหลือแต่ใบแล้วไม่มีลูกละโอ้ยหมดสักทีนึงไม่งั้นพี่ชื่นก็จะเหนื่อยมากอีกอะตอนนี้เราก็จะงานต่อไปคือแยกกล้วย แยกนี่ไม่ใช่ขุดนะฟันทิ้งเลยเอาเหลือไว้แค่สองต้นพอเอาเหลือแค่สองต้นพอแต่ต้นมะพร้าวนี่เราอย่าเพิ่งไปแต่งเขานะให้เขาเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ไอ้บั้นท้ายเขาจะใหญ่นะตอเขาจะใหญ่แล้วเขาจะตั้งครบไวเขาก็จะออกลูกไวเนาะก็พี่ชื่นก็ไม่มีความรู้อะไรเรื่องมะพร้าวนะก็พอมาอยู่ตรงนี้พอเราเริ่มทำมะพร้าวคนอื่นก็ทำกันเราพี่ชื่นทำตามแล้วก็พอเราได้ขายได้อะไรมันก็20 กว่าปีแล้วเนาะมันก็พอมีประสบการณ์บ้างอะนะโอ้โหเหนื่อยเนี่ยมันก็ยังรกรกรกมากเลย ตามภาษาภายในสวนเนาะคนที่เป็นเจ้าของชาวสวนก็จะเข้าใจกันเลยล่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะนี่พี่เชนเตรียมเก็บสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไม่มีอีกต่อไปแล้วสุดท้ายจ้าแรดสวยๆหอมๆหวานๆสวัสดีค่ะ